ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาวไทยหัวใจโปเกมอนโกนะครับ สิบเอ็ดโมงนะครับ วันนี้วันหยุด อ่านักขัตฤกษ์นะครับผม แล้วก็เป็นวันเสาร์ด้วยนะครับ วันเสาร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆคงพักผ่อนกันนะครับผมสบายๆนะครับผม คาราคาระครับ อ่า อะไรอะ Aurora Form เหรอ ตัวนี้เป็นอะไรวะ <laughs> น่าจะเป็น Aurora Form ไม่น่าจะใช่ Guardian นะครับผมมาแล้วนะครับ ใครจะไปจับก็ไปตียิมได้นะครับ หนึ่งหมื่น กว่าๆนะ ไอ ดี เดียวน่าจะลงนะผมว่านะครับ เช่าการาการะนะครับผม แล้วก็ สำหรับเจ้าดาร์กไลท์นะครับ มีเกิดขึ้นมาเยอะแยะครับ อย่างที่บอกครับ มันก็ต้องเป็นเวลาที่มันว่างอะนะ มีนะโอ้โหจะมีคนโยนเข้าไปครับ เดี๋ยวครับ ไปเสริมอีกสักหนึ่ง ไอ ดี จะเป็นอย่างไรครับ ดูสิครับ เหลืออีก หกสิบ วิครับ สี่ ไอ ดี มีเพื่อนออนไลน์อยู่ไหมครับ เดี๋ยวผมดูก่อนนะ เอานะครับ หาในกลุ่มก่อนเลยครับ เอาละครับ มีคนออนไลน์อยู่หนึ่งครับ สองครับ สองครับ สามครับ ทันไม่ทันไม่รู้นะครับ ผมชวนก่อนนะ ทันไม่ทันไม่รู้นะ ผมกดชวนแล้วนะครับ ใครดูคลิปวิดีโอย้อนหลังก็ดูชื่อด้วยนะครับ ผมชวนไปแล้วนะ รับไม่รับไม่รู้ครับ ตอนนี้เหลืออีก สามสิบห้า สามสิบสี่ วิแล้วครับ ไม่รู้จะรับหรือเปล่านะอ่านะครับ ถ้าไม่รับผมจะลุยกัน สี่ ไอ ดี แล้วครับ สี่สิบสี่ ครับ สามสิบ สี่สิบห้า ครับ ยังไงก็ผ่านครับ บวกของผมอีกหนึ่ง ไอ ดี ครับ เป็น สี่สิบสอง นะครับผม อย่าถามนะครับว่าทำไมไม่ไลน์บอกก่อนไลน์ไม่ทันนะ แค่กดชวนยังแทบจะไม่ทันเลยนะครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับ อาศัยตอนที่มีคนหย่อนยิมไปเนี่ยนะครับ เราก็ไปหย่อนตามเขานะ สี่ ไอ ดี ครับ ทุกคนสู้ครับ ไม่สู้แล้วครับผม ไม่สู้ต้องรีบออกครับ ไม่สู้ต้องรีบออกครับ สามวิ โอ้โห เรียบร้อยครับ ขนาดเลเวล สี่สิบสี่ ใช่ไหมเมื่อกี้นี้ สี่สิบ กว่านะครับ สอง ไอ ดี เลยนะครับ แล้วก็ ไอ ดี หนึ่ง สามสิบ นะครับ ไม่สู้นะ โอ้โห สุดท้ายเขาไม่สู้นะครับผม เอาละครับ ถ้าเขาไม่สู้เราไปดูขยับไปอีกตัวหนึ่งกันนะ ขยับไปอีกตัวหนึ่งกัน เผื่อเขาโยนใหม่นะ <laughs> โอ้ มีสามตัวครับนี่ครับ อย่างที่บอกครับ มันไม่แน่นอนนะ อ่า นะครับ เพื่อนที่ออนไลน์อยู่นะครับ ผมกดเข้าไปเขาอาจจะเห็นนะ แต่ว่าเขากดรับมาเนี่ยอาจจะไม่ทันนะครับ หรือว่าใครที่เข้าไปแล้วเนี่ยนะครับ อาจจะเสีย บัตรแล้วขออภัยด้วยนะ ตามกติกาเลยนะครับ ยี่สิบ กว่าวิแล้วนะครับ ถ้าเข้าไปไม่เจอใครรีบออกเลยนะครับผม โอ้โห เอาละครับ มีคนโยนเข้าไปที่เจ้าตัว อ่า ตัวแรกตัวเมื่อสักครู่นี้เลยครับ ตัวเดิมครับ เขาน่าจะใช้บัตรธรรมดานะ ที่ไม่ใช่รีโมทเลดพาร์ทนะครับผม อีก หกสิบ วิเหมือนกันครับ ก็คงจะเสี่ยงอยู่นะ ถ้าผมไม่กด ไม่กดชวนดีกว่านะครับ ถ้าชวนเนี่ยอาจจะเข้ามาไม่ทันเหมือนกันนะ ผมว่า เพราะว่ามัน หกสิบ วิแล้วนะ ไม่ทันละครับ ก็ต้องรอไปก่อนนะ เอาละครับ มา สี่ ไอ ดี อีกแล้วครับ สามสิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ สี่สิบห้า ครับ ก็น่าจะสไตล์เดิมครับ ถ้าเกิดว่าอยู่ที่ เอ่อ สามสิบ วิหรือว่า ยี่สิบ วิแล้วเขาก็คงจะออกนะครับ นี่คือรอบสองแล้วนะครับผม รอบสองแล้วนะครับ เดี๋ยวเราคอยดูครับ ตอนที่อยู่สักประมาณสิบวิครับคอยดูนะ เดี๋ยวเขาจะกดออกกันหมดเลยหรือเปล่านะ ถ้าไม่ออกผมจะสู้นะ อ่านะครับ ถ้าไม่ออกผมจะสู้นะ สิบห้าวิแล้วนะครับ มีมาห้าคนครับตอนนี้ มีมาห้าคนบวกกับร่างเมกาด้วยครับตอนนี้ครับ มีมาห้าคนเมกาน่าจะไม่ออกนะ ถ้าห้าคนนะครับ ออกไปแล้วครับ ออกไปเฉยเลยครับ เหลือสาม โอ้โห ผมออกแล้วครับ โอ้ย โอ้โห ทำไมทำกันอย่างนี้ครับ <laughs> เอาอยู่นะครับ ห้า ไอ ดี นะครับ มีเมกามาช่วยด้วยนะครับ แล้วเวล สี่สิบห้า ครับ เวลสูงกันทั้งนั้นเลยครับ โอ้โห โอ้โห เอาละครับ เดี๋ยวผมโยนใหม่ครับ อืม ไปชวนเพื่อนในกลุ่มเลยแล้วกันครับ เอาละครับ ผมกดชวนแล้วนะ คราวนี้ก็ใครสะดวกก็มานะครับ ไม่สะดวกก็ไม่ว่ากันนะครับผม โอ้โห เอาละครับ อ่ะ ลองดูนะ กดชวนดูนะครับ ไม่รู้จะมีใครมาหรือเปล่านะ เอาละครับ ลองดูนะครับ ตอนนี้ อย่างโหดครับ ผมว่าสไตล์เดิมแน่นอนครับ ว่า หกสิบห้า วิแล้วเนี่ยครับ มันยังไม่มีใครเข้ามาเลยครับ มาที่สี่แล้วครับผม สี่ ไอ ดี แล้วครับ ตอนนี้ สี่ ไอ ดี แล้วครับ เลเวล สี่สิบสี่ นะ สี่สิบห้า สี่สิบสอง สามสิบ เลยนะ จริงๆเอาอยู่นะครับ ไม่น่ากดออกเลยนะครับ ห้า ไอ ดี แล้วครับ นี่ครับ ห้า ไอ ดี แล้วนะครับ เนี่ยครับ ได้อยู่นะ ไหวอยู่นะครับ จริงๆนะครับ ว่าถ้าสู้ใน ห้า ไอ ดี นี่นะครับ สบายๆนะ โอ้ แต่ว่าเวล ยี่สิบสาม เข้ามาเนี่ยนะครับ เดี๋ยวค่อยดูครั้งนี้ครับ เขาจะกดออกว่า หก ไอ ดี แล้วนะ เนี่ยนะครับ อยู่นะ อยู่นะครับ มีเวล สี่สิบเอ็ด มาเพิ่มอีก หนึ่ง ไอ ดี นะครับผม โอ้ อย่างนี้อยู่นะครับ เจ็ด ไอ ดี แล้วนะเนี่ยนะครับ เอาเป็นเพื่อนในกลุ่มครับ เข้ามาทันด้วยครับ ไม่ออกนะ อย่างนี้ไม่ออกแน่นะครับ น่าจะได้นะครับ เจ็ด ไอ ดี อยู่นะ สิบวิ แปด ไอ ดี แล้วครับ แปด ไอ ดี ครับ เป็นใครบ้างครับ มีเพื่อนในกลุ่มเข้ามาอีกหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ แต่ผมกดชวนไปเท่าที่ชวนได้นะครับผม ก็มาดูกันครับว่าจะ น่าจะสบายๆครับ จอดาร์กไลท์ตัวนี้นะครับ มาดูกันเลยนะ เอาละครับ งดดราม่านะครับ ใครกดไม่ทัน เพราะว่าผมไม่สามารถที่จะสลับหน้าจอออกไปเพื่อที่จะพิมพ์ไลน์บอกได้นะครับ ก็ถ้าพิมพ์ไลน์บอกเนี่ยนะครับ อาจจะ หลุดออกไปเลยนะครับ ในหน้าจอนี้นะครับ ขออภัยด้วยนะ แต่ว่ามีเพื่อนในกลุ่มกดเข้ามาแล้วแน่ๆครับ ผมไม่แน่ใจว่าสองคนหรือว่าคนเดียวนะครับ แต่มี มีเข้ามาจากในกลุ่มนะครับ ตีบอสกันนะครับ กลุ่มเล็กๆน้อยๆนะ น่ารักน่ารักของเรานะครับ ก็ไม่ใช่กลุ่มใหญ่โตอะไรนะครับ ส่วนในกลุ่มใหญ่ๆของโปโกเทนเนอร์นะครับ อ่า โปเกมอนเมืองทองนะครับ กับกลุ่มเทรนเนอร์สายโหดนะ ผมยังคงแอบแฝงอยู่ในกลุ่มนั้นนะครับ ติดตามข่าวสารตลอดนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ ที่ส่งข่าวสารดีๆ คอยบอกตลอดเลยนะครับ ทั้ง สองสาม กลุ่มเลยนะครับผม อ่า นะครับ ดาร์กไรท์ครับ สบายๆครับใน แปด ไอ ดี นะครับ เสียดายพี่ท่านเมื่อกี้นี้นะครับ ที่มี อ่า เมกาโปเกมอนมาด้วยนะครับ ผมไม่ได้ลงมาเล่นกันนะครับ ไม่งั้นเราก็จะได้ อ่า โหดๆเข้าไปอีกนะครับ โอ้โห ตอนนี้นะครับผม เนี่ยครับ เวลาตีบอสอย่างที่ผมไปบ่นให้ฟังเมื่อวานนี้ไม่ได้บ่นหรอกนะครับ เป็นการเล่าให้ฟังนะครับ เพราะว่า มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับ เราไม่ได้มี ไอ ดี ที่แบบว่า สองหน้าจอแล้วก็สามเครื่องอะไรอย่างนี้นะครับ ที่มันจะสามารถพิมพ์ไลน์พิมพ์อะไรที่ connect แล้วก็โต้ตอบกันได้ตลอดนะครับ ถ้าใครไม่เชื่อนะครับ ลองไปกดดูที่ช่อง YouTube ของ Pogo Trainer นะครับ พี่ๆเขาจะตั้งรหัสให้แอดเป็นเพื่อนกันเลยนะครับผมในการไลฟ์สด stream นะครับ แล้วก็มีกติกาบอกไว้นะ ที่สำคัญครับ คุณจะเห็นนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆจะเห็นนะครับ อ่า พี่แอดมินนะครับใน Pogo Trainer เนี่ยเขาจะมีหน้าจอเนี่ยประมาณสี่หน้าจอเป็นเท่าที่เห็นนะ เท่าที่ผมเห็นนะครับ ผมก็แอบเข้าไปดูอยู่นะครับ แต่ว่า ไม่กล้าไปคอมเมนต์อะไรนะครับ พี่ๆเขามีแต่แบบว่ามือโปรนะครับ <laughs> เอาละครับ เห็นไหมครับ ตีไปสักครู่เดียวครับ กลายเป็นว่า อ่า หมดครับ เอา อ่า รีจอยครับ กลับเข้ามาชนะเลย <laughs> เอาละครับ หมดไปแล้วครับ กลับมารีจอยนี่ชนะเรียบร้อยเลยนะครับผม ก็ฝนใกล้จะตกแล้วนะครับ โอ้ ตอนนี้ก็ดูแลแล้ว มีมาท่านเดียวครับผม ขอบพระคุณพี่ๆที่แวะเข้ามาจอยทันนะครับ น่าจะอยู่ที่จันทบุรีนะครับผม ขอให้ปลอดภัยจากน้ำท่วมนะครับ อ่ะ นะ มาดูกันครับ นี่ครับ ก็มีพี่ๆที่อยู่แถวน่าจะเขตหลักสี่นี่แหละครับนะ อ่า นะครับ มาเล่นมาจอยกันเยอะพอสมควรเลย มีชื่อคุ้นๆอยู่หลายคนเหมือนกันนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าผมจะได้ใช้หนี้หรือเปล่านะครับ ปล่อยให้ พี่ๆน้องๆเขาจับกันไปก่อนนะ เราจะได้แอบเปิดได้ใช้หนี้ทีหลังนะครับ เป็นแท็กติกนะครับ อย่าบอกใครนะครับ <laughs> เอาละครับ ขออภัยอีกครั้งหนึ่งนะ น้องๆที่ไม่ได้เข้ามานะครับ ก็กดไม่สามารถที่จะกดได้รวดเร็วนะครับ เพราะว่าถ้าเราถ้าผมรอนะ ผมก็ไม่ได้ตีนะครับผม แล้วก็เพื่อนๆที่ยืนอยู่บนยิมก็อาจจะไม่ตีนะ เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ครับ โยนเข้าไปถึงสามครั้ง สี่ครั้งเลยนะครับ เพื่อที่จะเห็นว่ามีคนมากพอนะ คนอื่นๆถึงจะกล้าโยนตามนะ อันนี้คือความเป็นจริงนะครับ ในการตีบอสนะครับ สำหรับคนที่เล่นปกติเป็น อุตส่าห์แอบเนียนๆแล้วครับ สองพันแปดสิบแปด ครับ ไม่เป็น shiny ให้ผมนะครับ โอเคครับ สิบห้า บอลไม่เสียดายแล้วครับผมใช้สับปะรดแล้วกันนะครับ เป็นตัวที่ เทรดไม่ได้ยืนยิ้มไม่ได้อย่างที่บอกนะครับ แต่ว่าน่าจะเก็บไว้ใช้ในการตีนะครับ ตีเจ้าโปเกมอนธาตุบางธาตุที่ ที่เราควรจะเก็บไว้ตีนะ อ่านะครับ ได้อยู่นะ ดาร์กไรนี่ถือเป็นตัวโหดตัวหนึ่งเลยนะครับผมโอ้ยเสียงหาย <laughs> เอาละครับ รับไปครับ สิบสอง candy ครับ รอบนี้โชคดีไปครับ จับได้เร็วนะครับผม ก็ที่กล้าโยนสับปะรดเพราะว่าไม่เสียดายนะครับ ตัวดาร์กไรเนี่ยมีเยอะแล้วนะครับ แล้วก็ ซี พี ไม่ได้สวยครับตัวนี้ครับ ซี พี สองร้อย ไอ สองพันแปดสิบแปด นะครับ ไอ วี นี่ก็น่าจะ แปดสิบ นะครับ ประมาณ แปดสิบ นะครับ ตัวนี้อ่านะครับ ก็โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ จะเห็นนะครับว่ามันค่อนข้างจะ ยากนะครับ โยนแล้วออกโยนแล้วออกเนี่ยหลายครั้งเลยนะครับ จนกว่าคนอื่นๆเขาจะมั่นใจว่าตีได้แน่ๆเขาถึงจะใส่เข้าไปนะครับ ก็โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้เลยนะครับ กับเจ้าดาร์กไรตัวนี้นะครับผม สวัสดีครับ